นอนสลาลับตาแม่สิกล่อม คันบ่นอนพ่อบ่ให้กินกล้วย บากทุเรียนกำลังใจสวย กินทั้งกล้วยและบากทุเรียน คันเจ้าดื้อก็สิบ่ได้นม เจ้าอย่าซนอย่าไปจับเณรน้อย นอนสลาลับตาพ่อสิกล่อม ให้เจ้านอนให้เฝ้าพาขัง นอนลูกเด้อนอน อากาศมันร้อน นอนสักค่ำบักก่อนค่ำ <laughs> บักก่อนค่ำเอ้ยนอนซะลูกเอ้ย วาสนาเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวเลี้ยงลิงเป็นลูกบัดทีนี้ อืมบักก่อนค่ำ <laughs> นอนลูกนอน นอนบ่นอนพอสินอนก็ได้บัดทีนี้ ก่อนคำเอ้ย สุนิงาพง ชาตินี้เธอเกิดเป็นลิง ชาตินี้ชาติเดียวเท่านั้น ชาติต่อไปเธอก็จะเกิดไปเป็นเทวดา ถัดมาก็จะเกิดเป็นมนุษย์ เกิดพระพุทธศาสนา เกิดมาเป็นบุรุษมีอาการครบสามสิบสอง เธออาจจะเป็นลิงโพธิสัตว์ก็ได้ลูกเอ้ย ชาตินี้ต้องใช้เศษกรรม ชาติหน้าจะเกิดไปเป็นเทวดา ชาติต่อมาจะไปเป็นมนุษย์ เป็นบุรุษอาการครบสามสิบสอง เธอจะได้บวชในพระพุทธศาสนานะลูกเนาะ เป็นเทวดาแล้วลูกเด้อคำเอ้ย เป็นเทวดาแล้วก็ มาซอยเหลือ ผู้ใด เป็น เอฟ ซี ผู้ใดเคยเลี้ยงบักหลา ผู้ใดเคยให้อาหารดูแลบักหลาก็มาให้คุณกันได้ลูกเด้อคำเอ้ย ยังไงนี่บอกนอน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 พอนอน หนุนแขนนอนหนุนแขนนอนหนุนแขนนิดเดียวหนุนแขนนอน นอน